สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นของวันที่อ่า สิบสองนะครับ วันที่ สิบสอง นะครับ เดือนกันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางร้านนรัญศักดิ์ก็พามาชมนะครับ power ของ Modify นะครับ มือสองนะครับ อ่ามือสองนะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เป็นอ่า Modify นะครับ เอ็ม อี ห้าพัน นะครับ เอ็ม อี ห้าพันแปด วี แซด นะครับ เครื่องก็จะ สภาพก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมี นี่ครับรอยลอกนิดนึงนะครับ ตามตัวก็จะมีรอย ขีดข่วนหน่อยนิดนึงนะครับ นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องสภาพหน่อยนะครับ นิดนึง นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับหม้อแปลงเทอรอยนะครับ ฝานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับฝา ประมาณนี้นะ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ หม้อแปลงก็ไทรอยนะครับคาปลาแปดตัวนะครับ ลูกใหญ่นะ ทรานซิสเตอร์นะครับ เต็ม นะครับตัวนี้นะครับโหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับสองโอห์มก็คือข้างละสี่นะครับ สิบแปดข้างละสามถึงสี่นะครับ พัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับ อี ห้าพัน นะครับ เอ็ม อี ห้าพันแปด นะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับปลั๊กไฟก็ยังเป็นของ Modify อยู่นะครับ สัญญาณเข้านะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ หรือเป็นแจ็คโฟนนะครับก็ได้ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น speakon แล้วก็ขั้วนะครับเลือกการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้จะมี cross ในตัวนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตัด cross นะครับ ตัด cross ในตัวนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ อันนี้ mono stereo bridge อันนี้ความถี่นะครับ เอาแรงก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แจ็คโฟนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลาง เอ็กซ์ แอล อาร์ อยู่วงกลมนะครับ สิบแปดนะครับข้างละสามนะครับถึงสี่นะครับ แล้วก็ สิบห้านะครับข้างละสามถึงสี่เสียงกลางได้สบาย นะครับ เครื่องก็จะมีรอยหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสนะครับ อ่าแต่แรงแน่นอนนะครับ รับประกันความแรงนะครับ นะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับ หน้าจอหน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นเพี้ยนพวกโวลต์นะครับ แล้วก็นี่ครับ นะครับไฟอ่าอุณหภูมิเครื่องแล้วก็นี่ครับสัญญาณนะครับนิดหน่อยนะครับนี่ครับ อุณหภูมิเครื่องกับโวลต์นะครับนิดหน่อยนะครับสัญญาณเข้าปกตินะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมดอกสเปคก่อนนะครับแป๊บนึง อ่ะนะครับ อันนี้อ่าสเปคนี้นะครับ นี่ครับ เอ็ม อี ห้าพันแปดนะครับมือหนึ่งอยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เป็นคานเฮดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับสองโอห์มอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับต่อข้างนะครับกำลังก็ประมาณ หกพัน วัตต์นะครับแท่นี้ นะครับ ทางร้านก็นะครับมือหนึ่งอยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับมือสองเอาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็เข้ามาชมได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ Modify นะครับ เอ็ม อี ห้าพันแปด วี แซด นะครับอ่าที่ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันสามร้อย อ่าที่สองโอห์มต่อข้างนะครับสิบแปดนะครับข้างละสามถึงสี่ได้สบายนะครับใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดู นะครับขับกลาง channel หนึ่งแล้วก็ขับเบส channel หนึ่งนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ แรงปลายนะครับหัวหัวนะครับนะครับ เสียงกลางก็ข้างละสี่นะครับได้สบายนะครับ สิบแปดก็ข้างละสามถึงสี่นะครับผม นะครับ นะครับ power เร่งสุดนะครับแต่สัญญาณค่อนสัญญาณค่อนเข้านิดเดียวนะครับไม่เร่งแรงนะครับนะครับ นะครับ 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 อันนี้โลนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับแรงนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เสียงกลางก็ ข้างละสี่ได้สบายนะครับผม volume นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่ามันมีอ่าเนี่ยครับ แรงปลายนะครับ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  นะครับ ใช้งานปกตินะครับสิบแปดนะครับ ข้างละสามนะครับ ถึงสี่ได้สบายนะครับ เอาไปเลยนะครับ แรงแน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อันนี้ผมเอาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลูกค้าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ